สวัสดีฮะ วันนี้วันหยุด มากินก๋วยเตี๋ยวไก่นำกันพี่น้อง เตี๋ยวไก่พู้นน่ะ เตี๋ยวไก่ <laughs> ตายแล้ว เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านเซียงเมี่ยงพระรามสอง แล้วสิปรุงเด้อบัดนี้เด้อ สิปรุงแล้วสิปรุง มักใส่พริกหลายหลาย มักเผ็ดก็ใส่พริกหลาย ใส่ นี่ถั่ว มีผักพู้นน่ะ ผัก มะระ ใบโหระพา ถั่วงอก น้ำปลา มักเค็มก็ใส่เค็ม มักจืดก็ใส่จืด น้ำส้มเขาให้มา กัด อื้อหือ หอมบัดนี้ ตะเกียบ อืม โอ้ย คลิปแรกเฮ็ดก็บ่ค่อยเป็นปานใด ค่อยค่อยเฮ็ดไป เบิ่งคนเฮ็ด เอา แล้วมาสอน คนเด้อบัดนี้ เข้ากัน ลืมน้ำตาล ลืมใส่น้ำตาลนำ เออ น้ำตาล นะ ครึ่งโลเอาโลด ใส่น้ำตาลครึ่งโล นะ ได้หลายแรงเด้อพี่น้อง สี่สิบบาท นี่พิเศษ ได้หลายแรงก๋วยเตี๋ยวไก่พู้นน่ะ น่องหนึ่งเลย น่องเป็นน่อง ตีนไก่ คอไก่ เนื้อก็หลายให้หลาย นี่ถ้าไม่พอใจต้องใส่บักพริกลงไปอีก ใส่พริกลงไปหลายหลาย มันค่อยสิแซ่บ ใส่บักถั่วดินเด้อ มักกินถั่วดินแรง ถั่วดินบด คันบ่มีนี่คือบ่แซ่บเลยแหม คันบ่มีนี่คือบ่แซ่บ นี่ กินพี่น้องแซ่บ บัดนี้ วันหยุดวันนี้ก็ไปหากิน กินเมนู เมนูเมนูเดียวเลย วันหยุด กินแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่ บ่ได้กินอันอื่นเลย อืม ชิมไหม อื้อหือ บ่พอน้ำตาล อื้อหือ บ่พอน้ำตาลจักหน่อย มะระ บ่ขมนะพี่น้อง มะระกินได้บ่ขม บ่ขมแรง ขมแบบ พอแซ่บอะ แต่ร้านนี้ดังอีหลีก๋วยเตี๋ยวไก่ไปท่าเป็นชั่วโมง สองชั่วโมงเลย ท่าโดนแรง แฮ่งพักเที่ยงนี่บ่ได้คิวเลย อย่าหวังว่าสิได้คิว เขาขายเบิดตั้งแต่เที่ยง เที่ยงบ่ายบ่ายโมงเขาเก็บร้านแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเซียงเมี่ยงซอยแปด เอ๊ย ซอยบางกะดี อืม อืม ครับ อืม แบบ มา มากินผัก อืม ถั่วงอก ใบโหระพา อืม อืม แซ่บหลาย วันหยุดงาม นะ กินแต่แบบนี้ กินแต่ก๋วยเตี๋ยว เส้นเล็ก ธรรมดาสามสิบห้าบาท ถ้าพิเศษเขาก็คิดสี่สิบแต่ให้หลายอีหลี ร้านอื่นน่ะเขาเป็นบุฟเฟต์ เป็นก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟต์ แต่ อั่น บ่ค่อยมีคนไปกิน เฮ็ดบ่แซ่บนะ ในร้านนี้เขาเจ้าคนศรีสะเกษ อืม อืม บอกหวยก็แม่น ร้านนี้เขาเจ้าซื้อเลขถูกดู๋ อืม อืม อือฮึ อืม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เส้นน้อยเส้นหยังแซ่บแรง อืม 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 กินทุกมื้อก็แซ่บทุกมื้อเนาะ บ่มีเบื่อเลย ก๋วยเตี๋ยวไก่ อืม พี่น้องอยู่แถวนี้ก็ลองมากินเบิ่ง พระรามสอง อยู่บางกะดี แสมดำ ลองมาชิมเบิ่ง แซ่บอีหลี น่องไก่ อือ เป็นน่องเลย โอ้ น่องใหญ่แรงน่องไก่ อืม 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 แซ่บแซ่บ อืม หน้าตาสิฟินขนาดเนาะ นี่แหละ ฟิน หน้าตานี่ อืม อื้อหือ อืม อืม ไอ้ใช้มือแหน่แล้วก็ขอโทษขออภัยหลายหลาย มันบ่ถนัด อืม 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 ไม่เนื้อไม่เลือดไม่ตีนไก่ มีน่องไก่ โครงไก่ อืม การกินก๋วยเตี๋ยวไก่นี่มันก็ต้องถิ้มกระดูก ไปกินอยู่ร้านก็สิมี อ่า ผู้ใดคิดยากว่ามากินอยู่ร้านเนี่ย สิน่าเกลียดบ่กินถิ้มกระดูกจั่งใด ก็คือ เขาก็สิมีถัง ตะแกรงตะกร้านี่ล่ะให้ใส่ บ่ต้องห่วงทุกคนกินคือกันเบิด กินคือกันเบิดเลย บ่ต้องคิดว่าต้องอายกัน กินก๋วยเตี๋ยวบ่แม่นเรื่องน่าอายกินข้าว อืม ฮะ ผู้ใดมักคลิปเฮ็ดคลิปกินจั่งซี้ก็ติดตามติดหยังเลยนะฮะ ว่าต่อไปนี้ก็สิเฮ็ดแต่คลิป คลิปกิน สิกินแบบ หาซื้อเมนูแซ่บแซ่บมาให้พี่น้องเบิ่งมาให้พี่น้องกิน อืม อือฮึ อืม อืม แต่พริกหลายเผ็ดก็เผ็ดแซ่บก็แซ่บ อืม อืม เอาลงไป <laughs> อืม เอาลงไปเนาะ คร้านกิน อืม อืม ก๋วยเตี๋ยวแหม อืม แซ่บหลาย อืม อืม พี่น้องบ่รู้ อืม อืมเดี๋ยวครับ แซ่บแรงแซ่บแรง กินน้ำแล้วมัน เผ็ด เป็นไร อืม กินไปกับเผ็ดไปเห็นไหมพี่น้อง ชาไข่มุก ชานมคาราเมลอะไร ไม่ได้แซ่บบ่ ร้าน ซื้อมาเนี่ย แก้วสามสิบห้าบาท ชานม คาราเมล เนี่ย อืม อืม แซ่บแห้ง อืม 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 ยอดแซ่บ อืม อืม ก๋วยเตี๋ยว ที่จริงนี่จะเป็นคนกินจุกินหลาย นี่ก๋วยเตี๋ยวอันนี้ เบิดเนี่ยบางเที่ยก็บ่อิ่ม กินข้าว อ่า อิหยังเกาะ กินข้าวพะโล้หมู พะโล้หมูอีกกล่องหนึ่ง นั่งกิน น้ำอีกแก้วหนึ่งแล้วก็กินพวกขนม กินหลายแรงอีหลี แต่วันนี้บ่ค่อยคิดอยากแรงอยากแต่ก๋วยเตี๋ยว กินแต่ก๋วยเตี๋ยว มื้อหลังนี้พี่น้องอยากให้กินอิหยังเนี่ยแนะนำ มาสิกินให้เบิ่งเด้อ อืม กินมาหลายเลยมันเบิด อืม กินไก่ ซุปเปอร์ไม่หมูอืม อืม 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 เลิศแฮะ แซ่บคัก อืม เดี๋ยวเป็นเจ้าของร้านเนี่ย อืม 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 ถั่วดินด้วยเหมือนเนี้ย อืม อ่ะ อ่ะ อืม เท่านี้อะเนาะพี่น้องเนาะ อ่า คันพี่น้องอะ อยากให้กินหยังก็แนะนำมาเบิ่ง ก๋วยเตี๋ยวไก่นี่เป็นเมนูกินประจำอยู่แล้ว เป็นคลิปแรกที่ถ่ายลงให้เบิ่งเนี่ย คันพี่น้องอยาก อ่า คลิปหน้านี่อยากให้กินอิหยังก็ มา บอกมา แล้วก็ กดติดตาม แหน่เด้อครับ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิป บ่มีคนติดตามมีแค่ห้าคนหนึ่ง ก็อยากให้พี่น้องเห็น คนอีสานนะครับ เป็นคนอีสาน อ่า เมนูแต่ละมื้อนี่วันหยุดนี่สิกินอิหยัง แบบนี้นะฮะ แหน่ มื้อนี้ก็ ขอลาไปเท่านี้ก่อน ขอกินให้อิ่มก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ